สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พามาพี่น้อง พาพี่พาน้องมากินข้าวในวันกักตัว <laughs> พ่อ
มาพี่น้อง มาป้องปาย กินข้าวกับหอย
อาหารคนป่วยบ่
กินจั่งซี้ละ คือแต่หยังก็บ่อยาก
เดี๋ยวแม่หนุ่ยสิให้พี่น้องเบิ่งแนวกินพี่น้อง แนวกินเฮามื้อนี้
สุดยอดเลย
<laughs> บักหอย ต้มบักหอยกับแจ่ว กินพอได้กินยาพี่น้อง ขอบคุณแม่บ้านมัด เอาน้ำดื่มมาให้ แล้วก็มาม่าเนาะจ้ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจ บ่หิวเด้พี่น้อง แต่ว่ากิน พอเฮาได้กินยาเนาะพ่อเนาะ กินเพื่อความอยู่รอด กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน บ่ ไข้บ่มีแล้วเด้ ยังแต่หวัด ส่วนทางนอกเพิ่นกะกำลังสวอบกันพี่น้อง เพื่อที่จะเอาผลไปยื่นทางจังหวัด สิไปทำการแสดงวันที่ 5 อยู่ทางอำเภอกันทรวิชัยเนาะพี่น้อง ก็ให้ลูกๆน้องๆปลอดภัยสู่ผู้สู่คน เบิ่งแยงสุขภาพ เพิ่นกำลังสวอบอยู่ เพื่อที่เพิ่นสิเอาผลนี่ไปยืนยันทางสาธารณสุข แต่ว่าหมู่เพิ่นผ่านมาเบิดแล้วค่ะพี่น้อง นี่ล่ะคือสองเฒ่า สองเฒ่า นี่ล่ะรอบสุดท้ายล่ะคือ กินข้าวได้แน่แล้ว เป็นไงพ่อ ฮู้รสบ่ ใส่พริกหลายๆ หอยอ้วนๆ พี่น้อง เอาพริกป่นใส่หลายๆ ให้มันลง เดี๋ยว
หอยขัวมันก็อ้วน
เดี๋ยวอัน พอลุงปวงแล้วว่าลาวสิเอาน้ำสมุนไพรมาให้อยู่ หัวหยังบัดเดี๋ยว
ลุงปวง
พอลุงปวงเลยเนาะ หรืออาปวงบ่ อาวปวงบ่ อาวปวงหั่น อาวปวง บ่แม่นพอลุง อาวปวง งานเฮาสิมีอีกวันที่ 5กับวันที่ 8เด้อพี่น้อง วันที่ 5สถานที่ก็คืออยู่ทางกันทรลักษ์ พี่น้องมาบ่ได้ก็บัตรออนไลน์เนาะจ้าเนาะ บัตรราคา 100 บาท บัตรออนไลน์ แล้ววันที่ 8น่าสิเป็นทางอุดรจ้ะ พี่น้องทางอุดรก็เตรียมให้การต้อนรับทีมงานสาวน้อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
วันที่ไหนก่อน
วันที่ 8แล้วก็
อุดร
แม่น วันที่ 9ทีมงานเฮาก็จะเตรียมตัวเดินทางลงกทม เฮาสิมีตะลอนออนทัวร์อีกวันที่ 10ฮอดวันที่ 20เด้อพี่น้องเด้อ ทางพี่น้องทางชลบุรีทางกรุงเทพ ติดตามทางเพจพี่น้อง วันที่อันนี้ วันที่ 5กับวันที่ 8เนี่ย แม่นุ่ยกับพ่อแหลมคงสิบ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางกรุงเทพชลบุรีเจอกันแน่นอน ครบกำหนดพอดี
ปล่อยให้มันเน่าเด้อ
เฮาก็สิลงเครื่องพอดี ไปเที่ยวอิตาลี
อิตาลีหรือฮานอย
<laughs> อยากไปประเทศใดก็เว้าเอาพอ <laughs> เอื้อยสมใจเลาว่า เอื้อยสมใจทางอเมริกาเลาว่า เห็นพ่อกินบักม่วงเมื่อวานนี้ เลาสิให้น้องให้อ้ายเลาไปอยู่สวน เบิ่งอยู่สวนมาให้ ส่งมาให้กับบักขามหวาน เห็นพ่อกิน กินได้ ร้องเพลงได้ก็ดีใจแล้วว่าซั่น ขอบบุญขอบคุณเอื้อยสมใจเนาะจ้ะเนาะ ให้เอื้อยร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงเด้อเอื้อยเด้อ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเหงาก็อดเอาเอื้อย เฮาไปหาเงินหาคำ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนล่ะพี่น้อง พี่น้องร่วมโลกเนาะ อย่าฟ้าวว่ากันเด้อพี่น้องว่า อู้ย จักถ่ายหยัง ถ่ายกันแต่สองคน ถ่ายแต่อยู่ในห้อง ก็คือ ตามนี้ล่ะพี่น้อง คงเข้าใจเนาะ มาเบิ่ง มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าอีพ่อลาวกินข้าวได้ กินได้นอนหลับบ่ แซ่บบ่ แต่ละมื้อแต่ละเว็น
ข้าวเช้าเด้อพี่น้อง
ข้าวเช้า <laughs> มื้อเช้าโจ๊กถ้วยหนึ่งกินสองคนบ่
อืม
พอได้กินยา แม่นุ่ยสิบ่จ่อยบ่พี่น้อง <laughs> กินข้าวกับต้มหอย เอาเอียงบ่บักม่วง ม่วงเนี่ยมาเป็นผักบ่ บักหอยหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ต้มหอยจิ้มแจ่วเฮ็ดแจ่วส้มๆเผ็ดๆเขาเนี่ย กินตามมีล่ะพี่น้อง กินแต่โจ๊กกับมาม่าหลายกะ
โอ้ยเบื่อแล้ว
โอ้ย ขนาด
เบื่อแล้ว
กินสองมื้อเบื่อแล้ว
เอาอีกบาทหนึ่ง
โอ้ เก่งๆล่ะพี่น้อง อีพ่อกินข้าวได้เบิดแล้วทัพพีหนึ่ง ขออีก
บาทเดียว
ขออีกแล้วบัดนี้
โอ้ย บาทหนึ่งมันสิหลาย
เก่งแล้ว เก่งแล้ว ขอข้าวเพิ่มแล้ว แข็งแรง แข็งแรง บักหอยนี่เราเอามาแต่เมืองเลยพุ้น บักหอยขัวอย่างดี
ลูกสาวไปขัว
ว่าให้นางสามเอาไปอ่อมให้กิน มีมื้อนั้นมื้อนี้อยู่ แม่หนุ่ยย้านมันเน่า แม่หนุ่ยก็เลยไปลุกล้างต้มมื้อเช้านะ
มีแต่หน่วยเท่ากำปั้น
ต้มลบต้มแล้วหาช้อนนี่มากินข้าวบ่มีพอคันพี่น้อง ช้อนมีขา เบิ่งหน่วยบักหอยพี่น้อง ว่านะ หน่วยบักหอย โอ้ เบิ่ง หน้าเต็มพอหล่อเด้พี่นี่ หน้าเต็มพอหล่ออยู่บักหอย
ยังว่าตัดก้นอ่อม
ฮะ
ตัดก้นอ่อม
เฮาบ่มีเวลาปานนั้นเด้พ่อ เฮาหนีจากห้องบ่ได้โดนปานนั้นนะ เฮาบ่ได้เฮ็ดกินอยู่ในห้อง กินได้แต่โจ๊กกับมาม่าแล้วในห้อง เสียงลูกๆ เพิ่นพากันมาสวอปอยู่โดม
อ่า
ว่ามากินข้าว
แม่น้อย
จ้า พ่อใส่แมสเอาแมสคืน เถียงพ่อเอาปวงบอกมาเออ
นี่เด้อ
เปิดประตูดูพ่อเปิดประตูเรียกพ่อ
น้ำต้ม
อ๋อพ่อเอาปวงแล้วเอาน้ำสมุนไพรมาส่งค่ะ
กับพริกไทยแล้วน้ำผึ้ง
ค่ะ ขอบคุณเอาปวงค่ะ พี่น้อง
นี่เด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณที่เขา
นี่ล่ะ
มากินข้าว
เขานะครับกล้วยปนมา
จ้าพ่อกันกรุงเทพพุนละ เอาพวงแล้วต้มน้ำมาต้มน้ำยามาให้พี่น้อง หมดก่อนแล้วก็ต้มส่งแม่อสม วันนี้แล้วก็ต้มมาส่งแม่หน่วยกับพ่อแหลมขอบุญขอบคุณเอาพวง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้สำนีสะก่อน พอกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง
เอาอายุวันนั่งต้องบา
มาอัปเดตอัน
ประโยชน์
อาการของพ่อให้พี่น้องให้เบิ่งแล้วดีใจแล้วกินข้าวได้หลายแล้วสำหรับคลิปนี้สบายดีค่ะ
สวัสดีครับ